อำเภอราศีสไลยครับ
อยากเพียงจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
ครับปรบมือให้กับชมรม To Be Number One ของอำเภอราศีสไลยครับ ลูกหลานจากโรงเรียนส้มป่อยวิทยาคมครับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเรา นอกจากการสนับสนุนจากระดับจังหวัดแล้ว ทางอำเภอของเราทางท่านนายอำเภอราศีสไลยท่านสราวุธสมโฉมท่านอาจารย์นายแพทย์สมชายพานุมาภิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราศีสไลยท่านอัธวุฒิชารีผลนะครับสาธารณสุขอำเภอราศีสไลยและก็ทุกส่วนราชการครับ แล้วก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับและพัฒนาการอำเภอก็เป็นส่วนสำคัญ ท่านวสันต์และดงเล็กประธานอาวุโสอำเภอราศีสไลยและก็พวกเรานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ To Be Number One.
ครับเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดครับ สุขภาพแข็งแรงเยาวชนต้นแบบ แข็งแรงทั้งกายทั้งใจครับ ขอบคุณนะครับลูกหลานมาด้านหน้าเลยลูกหลานมาด้าน